เปิดตัวในไทย ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าใหม่จากจีน พร้อมทุ่มงบ หกพันสี่ร้อย ล้านบาท ตั้งโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ระยอง ย้อนกลับไปเมื่อช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา สำหรับสมาชิกและเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเราอย่างต่อเนื่อง จะทราบดีว่าเราได้มีการติดตามและรายงานความเคลื่อนไหวของค่ายยานยนต์ไฟฟ้าจากจีน อย่าง GAC AION บริษัทในเครือของ GAC Group ที่เตรียมจะเข้าทำตลาดในประเทศไทยอยู่หลายครั้ง ซึ่งภายหลังการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัท Gold Integrate ของประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา บริษัทพร้อมแล้วที่จะเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการ สำหรับดำเนินธุรกิจการจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในไทย เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับการขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาด ล่าสุดทางค่ายได้ฤกษ์สำหรับการเปิดตัวทำตลาดในไทยอย่างเป็นทางการแล้ว โดยค่ายจะมีการเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการในไทย ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะถึงนี้ ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับงานมหกรรมยานยนต์ช่วงกลางปีของไทย อย่างงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม พร้อมกับการโชว์ตัวครั้งแรกของ GAC AION Y Plus รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ซึ่งจะเข้ามาเป็นคู่แข่งในตลาดโดยตรงกับทั้ง เอ็ม จี แซด เอส EV บี วาย ดี Atto สาม และ Chery Omoda ไฟว์ EV ที่จะมีการเปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยช่วงต้นปีหน้า ส่วนการประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการนั้น คาดว่าจะตามมาภายหลังในช่วงปลายปีนี้ สำหรับข้อมูลของ GAC AION Y Plus นั้น เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มพิกัด บี เอส ยู วี มีขนาดตัวถังยาว สี่พันห้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และระยะต่ำสุดของรถถึงพื้นนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งโดยตรงในตลาดตอนนี้ AION Y Plus จะมาพร้อมกับตัวถังที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในคลาสเดียวกัน จุดนี้น่าจะเรียกความสนใจจากลูกค้าชาวไทยได้ไม่น้อย เนื่องจากบ้านเรามีความนิยมรถที่มีตัวถังขนาดใหญ่อยู่แล้ว การออกแบบภายนอกโดยรวมของรถนั้นเป็นดีไซน์ที่ทันสมัย โดยในจีนทางค่ายเน้นการเจาะกลุ่มไปที่ลูกค้ากลุ่มวัยทำงานเป็นหลัก ด้านหน้ารถมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดทึบตามแบบฉบับของรถยนต์ไฟฟ้า โดดเด่นด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งในจุดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลด้วย มาพร้อมกับซุ้มล้อที่เป็นสีเมทัลเกรย์ทรงเหลี่ยม เหนือซุ้มล้อหน้านั้นเป็นช่องสำหรับชาร์จไฟ โดยสามารถเดินหน้าเข้าสถานีชาร์จไฟได้เลยโดยไม่ต้องถอย เพิ่มความสะดวกมากขึ้นโดยเฉพาะมือใหม่ มือจับประตูของรถนั้นเป็นแบบซ่อนแนบไปกับตัวถัง ชายประตูล่างนั้นติดตั้งผาดชุดแต่งสีเดียวกันกับซุ้มล้อ ขณะที่ส่วนท้ายรถมาพร้อมกับไฟท้ายเส้นตรงเรียวเล็ก พาดยาวตลอดแนวส่วนท้ายของรถ พร้อมกับติดตั้งไฟเบรกดวงที่สาม ในส่วนของภายในนั้นการออกแบบก็ดูทันสมัยไม่น้อยกว่าภายนอก เพื่อให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย โดดเด่นด้วยหน้าจอกลางขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้ว ติดตั้งลอยตัวเหนือคอนโซลหน้า ทำหน้าที่เป็นทั้งหน้าจอสั่งงานตัวรถ และระบบอินโฟเทนเมนต์ต่างๆ พวงมาลัยของรถนั้นเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทรง D-shape หลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ส่วนตำแหน่งคอนโซลกลางนั้นจะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำสองจุด แท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และช่องเก็บของขนาดเล็ก ส่วนสวิตช์เกียร์นั้นจะถูกย้ายไปไว้ตำแหน่งหลังพวงมาลัย ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น AION Y Plus ในต่างประเทศจะมีทางเลือก สาม ขุมพลังให้เลือกก็คือ รุ่น Standard Range ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวขนาด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นิวตันเมตร ติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ รุ่น Standard Range Plus ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ และรุ่น Long Range ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว สองร้อยสี่ แรงม้าเช่นเดียวกัน แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมเทอร์นารี ความจุ หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางไกลสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สำหรับราคาจำหน่ายนั้นในประเทศจีน AION Y Plus จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราว หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาท ส่วนในไทยนั้นหลังการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เราจะมาอัปเดตให้ได้ทราบกันอีกครั้ง นอกจากนั้นปัจจุบัน AION ยังมีรถยนต์ไฟฟ้าล้วนระดับ World Class อยู่ในมืออีกหลายรุ่น เช่น GAC AION Hyper เอส เอส อาร์ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าระดับ Hypercar ของค่าย ที่ประสบผลสำเร็จด้านความแรง ด้วยอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน หนึ่งจุดเก้า วินาที ซึ่งเป็นเวลาที่สูสีกันกับรุ่น Roadster ของ Tesla ในส่วนของการทำตลาดในไทยนั้น ค่ายได้จัดตั้งบริษัท Go Integrate จำกัด เพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในไทย โดยบริษัทได้มีการจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ด้วยทุนจดทะเบียนจำนวน สามสิบเจ็ด ล้านบาท สำหรับจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ ชนิดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถกระบะ รถตู้ และรถขนาดเล็กที่คล้ายกัน พร้อมกับแผนตั้งโชว์รูมในไทยให้ได้ สามสิบ แห่งทั่วประเทศ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ นอกจากนั้น AION ยังเตรียมทุ่มงบราว หนึ่งพันสามร้อย ล้านหยวน หรือประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาท สำหรับลงทุนในประเทศไทย เพื่อสร้างโรงงานประกอบรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับจำหน่ายในประเทศ และส่งออกไปยังภูมิภาคใกล้เคียง โดยไทยจะเป็นสำนักงานใหญ่และฐานของ AION ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า โดยคาดว่าโรงงานดังกล่าวนั้นจะมีกำลังการผลิตเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน คันต่อปี สำหรับ GAC AION นั้นเป็นหนึ่งในค่ายยานยนต์ที่โดดเด่นขึ้นมาในตลาดเกิดใหม่อย่างตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ายมียอดขายรถยนต์ไฟฟ้ามากถึง สองจุดห้า ล้านคัน คิดเป็นมูลค่ากว่า ห้าแสน ล้านหยวน โดยยอดขายดังกล่าวจึงทำให้ค่ายเติบโตขึ้นมาเป็นหนึ่งในสามของค่ายยานยนต์ที่มียอดขายรถยนต์ไฟฟ้าสูงที่สุดในประเทศจีน ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังการเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้ว ทางค่ายจะมีการประกาศราคาของรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกเมื่อไหร่ ซึ่งเราจะติดตามการอัปเดตและนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และสุดท้ายเราอยากจะทราบความเห็นจากเพื่อนๆว่าสำหรับ GAC AION กับรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกอย่าง AION Y Plus ที่กำลังจะเข้าทำตลาดในไทยนั้นด้วยระยะทางการวิ่งสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จนั้น น่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ